ผมเอกไชย สนธิขันธ์เป็นนักฟุตบอลอาชีพคนแรกของประเทศไทยครับ ผมเล่นบอลตั้งแต่อายุ 14 ขวบครับในการเรียนหนังสือ ก็เลยไปคัดเลือกที่นั่น ก็ติดก็ได้เรียนมหิดลครับ ไม่มีโค้ชฮะผมไปคัดผมก็ดูเขาเล่นแล้วผมจำเขาฮะ จำเขาแล้วเรามาเล่นเรามาปรับปรุงแก้ไขมันก็ดีขึ้นนะ วันนั้นที่ไปเล่นที่เกาหลีใต้ บอลเยาวชนชิงแชมป์แห่งเอเชียนะฮะโชคดีฮะ ที่ผมเล่นได้เข้าตา ทุกๆคน ผมก็เริ่มมีชื่อเสียงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วพวกฮ่องกงก็มาดู เขาก็เลยต้องการตัวผมไปเล่น ที่ฮ่องกงครับไปเล่นเซ็นเตอร์เขา ตอนนั้นมันก็ ไปแล้วก็ไปเลยฮะแล้วก็ต้อง <laughs> เล่นอยู่เขาเพราะว่าเพราะเมืองไทยเป็นบอลสมัครเล่นเนี่ยฮะนั่นเป็นบอลอาชีพเมื่อก่อนใช่ไหมฮะทุกอย่างมันก็แตกต่างกันอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะบอลสมัครเล่นเนี่ยไม่มีอะไรฮะเราไปเองซ้อมเองนั่งรถเมล์ไปกลับซ้อมเท่านั้นนะฮะแต่ของเขานี่มีเป็นระบบเขามีรถไปส่งมีรถไปรับอัตราเงินเดือนเขาดี เขาดูแลเราอย่างดีกินอยู่ฟรีซักเสื้อผ้าฟรีคือทุกอย่างฮะ คือผมในเมื่อผมจะกลับแล้วก็ต้องกลับ เพราะหลายๆอย่างผมคิดถึงคุณแม่ผมด้วยอายุมาก แล้วจุดประสงค์น่ะจริงๆน่ะเราอยากไปเรียนหนังสือ เมื่อเราเรียนหนังสือด้วยเล่นบอลไปด้วยใช่ไหมครับเพราะเราจะได้เอาเงินก้อนนั้นน่ะมาเกี่ยวกับเรียนหนังสือ ปรากฏไปที่นั่นน่ะ บอลอาชีพเนี่ยเขาห้ามเรียนนะฮะแล้วทีมส่วนมากตอนนั้นฮ่องกงอ่ะมันมีทั้งทีมเล่นกันแรงฮะอะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่ากลับดีกว่า คือผมตอนที่ผมกลับมาเนี่ย มันมีปัญหาซึ่งผมบอกได้เลยนะฮะ ผมต้องเดินทางไกล พระประแดงไปดอนเมืองอ่ะคุณคิดดูนะฮะ แต่ผมออกจากทหารอากาศทุกทีมต้องการผมเยอะมากนะครับ แต่ผมก็มาเข้าราชวิถี เพราะว่าผมคิดว่า ราชวิถีเป็นฟุตบอลที่จริงๆอะ เล่นฟุตบอลจริง ไม่มีอะไรให้เลย ผมคิดดูครับผมเล่นจนชิงชนะเลิศ วันชิงเนี่ย ผมเล่นเซนเตอร์มาตลอดนะฮะ ไม่เคยเสียประตูใครเลย ชนะทิ้งไม่เคยได้สลึงเลย ได้กินแข่งเสร็จก็กินข้าว มันเยาวชนเนี่ยนะฮะ วันสุดท้ายอาจารย์สำเริงชัยยงเนี่ยแกดันให้ผมเล่นศูนย์หน้า ชิงกับแบงค์เทพคุณเชื่อไหมราชวิถีใส่เสื้อเก่าๆขาดไปเล่น แบงค์เทพโอ้โหชุดวอร์มสวยงามสง่า แพ้ผม 3-0 4-0 นะผมยิง3ลูก คือผมกลับมาจากฮ่องกงเนี่ย ผมยังถูกเมืองไทยห้ามผมเลยนะครับจนก็เตยต้องมีบัตรต้องมีหนังสือของสมาคมฟุตบอลของพลโทต่อศักดิ์ยมนาถตอนนั้นท่านเป็นนายก ก็มีหนังสือผมมีหลักฐานหมดนะอนุญาตให้ผมเล่นบอล ในเมืองไทยได้ต่อไปแต่บอลระดับ ซีเกมเอเชียนเกมเนี่ย เล่นไม่ได้เลย เพราะว่าอาชีพเนี่ยเล่นบอลบักเล่นไม่ได้ ผมก็เลยต้องเลิกผมถึงซีเกมเอเชียนเกมเนี่ยผมเล่นไม่ได้เลย คือผมบอกจริงเล่นกองหลังเนี่ย เป็นกองเป็นตำแหน่งที่ผมชอบมากที่สุดเล่นง่าย ผมเล่นเซนเตอร์เนี่ยนะผมจะแข่งกับทีมไหนเนี่ย ผมก็จะต้องไปดูเขาเล่น คนนี้ยิงซ้ายเป็นไหมศูนย์หน้ายิงขวาเป็นไหม วิ่งเร็วไหม ต้องไปดูนิสัยใจคอเขาแล้วผมก็จดแล้วผมก็มาเล่นไม่มีทางได้กินผมแล้วครับ คือผมรู้ก่อนเขาอะ ผมเชื่อมั่นในตัวเองว่าสถิติผมนี่ ไม่แพ้ใคร แต่ผมไม่เข้าใจมาคุณฟุตบอลไม่มีสถิติผมเลย ผมเล่น ถ้วยกอมา ผมยิงประตูสูงสุด4 ปีซ้อนเลย เมื่อก่อนไม่มีเนี่ยฮะไอ้ตะวันทันวงซันโบนไม่มีอะไรที่ไหนฮะ ผมได้ควีนสตาร์4 ครั้งอะฮะ คิดดูนะแล้วผมก็ แต่มันมีอะไรให้นะไอ้ควีนสตาร์ก็คือควีนสตาร์นะมีเข็มแค่อันนึงให้ นั่นคือความภูมิใจเท่านั้นผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่เลือกให้ผม มีชื่อในครั้งนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกท่าน นะครับ ที่เป็นกรรมการและคัดเลือกตัวผมเข้าไป นะครับ ขอขอบคุณมากครับ